สวัสดีครับผมวันศุกร์ที่ เจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะ วันนี้ก็มานอกสถานที่นะผมอยู่ที่คลองสี่ปทุมธานีนะผมของหลวงนะเมืองของหลวงนะตัวนี้ก็เป็น Revo นะ นวลตัว Z Edition นะผมตัวสี่ประตู เอ็น ที นะครับ นี่ก็จะมาใส่พับ กระจกมองข้างไฟฟ้านะผมของเดิมก็จะมีแค่ตัวนี้นะครับปรับเลนอย่างเดียวนะกรอบสวิตช์ ตัวนี้ก็จะมีไฟเลี้ยวปรับเลนได้แต่พับมือนะ นี่ก็จะติดตั้งชุดพับไฟฟ้าไปใช้กระจกเดิมทำนะครับเดี๋ยวมาดูอะไรกันหน่อยนี่ นี่ผมลืมเอาเสื่อมาด้วยนะวันนี้ลืมลืมนะลืมอะไรที่ใช้ก็มีประมาณนี้มีกรอบสวิตช์นะที่เตรียมมา อันนี้ก็จะเป็นสวิตช์นะครับ สวิตช์ก็ใส่นี่ เป็นสวิตช์แท้นะตรงรุ่นนะ มอเตอร์พับคู่หนึ่งนะครับผม นี่ก็จะเป็น ระบบพับออโต้นะ โอเคผมก็เดี๋ยวติดตั้งเสร็จผมรีวิวให้ชมนะครับนี่ก็ช่างก๊อฟนะเจอผมได้เหมือนเดิมผมมาบริการด้วยตัวเองเหมือนเดิมนะครับโอเคเดี๋ยว รอชมนะตอนติดตั้งเสร็จนะครับ ก็ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยผมก็ใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงนะครับ เป็น Revo Z Edition นะตัว สี่ประตู เอ็น ที นะครับเป็นรถใหม่นะผม ก็ใส่มอเตอร์พับเข้าไปให้เรียบร้อยนะผมมีพับออโต้อะไรให้เรียบร้อยเลยนะ เป็นอะไรแท้ตรงรุ่นนะครับ ล็อกรถจกก็พับเก็บให้นะ อะไรแท้ก็นี่นะผมรับประกันในสามปีมอเตอร์ใช้มือพับได้นะแบบนี้เลยไม่ต้องกลัวนะครับ พังก็เคลมนะ ไม่ใช่ปัญหานะ นี่ข้างขวานี่ผมยังไม่ได้ใส่ฝาครอบนะ ก็ให้ดูว่าเป็นมอเตอร์นะผมเป็นมอเตอร์แท้นะ อันนี้ก็ พับได้นะ สวิตช์ข้างในรถผมก็เปลี่ยนนะเปลี่ยนให้เรียบร้อยนะนี่ดูรถใหม่นะผมรถใหม่นะสองกิโลเมตรนะ ไม่รู้ว่าเขาขับ มาจากโชว์รูมไหนนะ ระบบไฟทุกอย่างนะครับ โอเคนะครับผม อ๋อ เทสตัวนี้ก็สวิตช์ผมเป็นสวิตช์ตรงรุ่นนะครับ ล็อกรถไอ้กดพับ กดกลางนะ ไฟเลี้ยวโอเคครับ ซ้ายขวา สวิตช์เป็นสวิตช์แท้ผมเวลาเปิดไฟหรี่นะมันก็จะมีไฟโชว์ด้วยนะ ครับอีกทีหนึ่ง จอดรถดับเครื่องนะ ล็อกรถก็ เสร็จเรียบร้อยนะครับผม Revo Z-edition นะผมสนใจติดตั้งเพิ่มนะชุดพับกระจกมองข้างไฟฟ้านะครับ ก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้ช่างกอบชลบุรีก็ยินดีให้บริการนะนี่ก็เรียบร้อยผมอยู่ที่คลองหลวงปทุมธานีนะ โอเคขอบคุณครับ